สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุคนเนาะ ก็แต่ว่า บาวเบต้ามาขอนแก่นได้ 2 มื้อแล้วเนาะพี่น้อง เริ่มต้นทำงานก็ได้ 2 มื้อแล้ว เฮ็ดงานเนาะ ก็ตอนนี้เฮาสิกินข้าวเนาะ กินข้าว ข้าวเที่ยงก็แม่น ข้าวเที่ยงข้าวแลงเนาะพี่น้อง เพราะว่ากินข้าวบ่ปกติเนาะ อยู่นี่ มื้อนี้ก็พี่หมวยซื้อกับข้าวมาให้ มาเล่าอาการให้ฟังเนาะพี่น้อง อยู่ได้ 2 มื้อก็มีอาการแล้ว สิรอดอยู่บ่เนาะ บ่สมว่าสิได้เงินฝั่งไทยไปเมือเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่ 2 มื้อ อาการเจ็บหลังพี่น้อง นอนบ่ค่อยหลับเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นนำสาเหตุหยัง เมื่อคืนนี้เลิกเวียกก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 เนาะ แล้วก็เข้าห้องนอน ตอน 5 โมงเช้า นอนบ่หลับ เจ็บหลัง เจ็บสันหลังเนาะ บ่ฮู้ว่านำอันบ่ได้นอนนั่น ได้นอนดึกนี่บ่ คือเป็นย้อนหยังเนาะ ก็บ่ฮู้สาเหตุ ยังบ่ทันเอาไปหาหมอเทื่อ เจ็บหลังแฮงเนาะ ก็จนได้ลุกนั่งพี่น้อง ก็ได้ว่าบอกพี่หมวย พี่หมวย แล้วก็พี่ เพิ่นเป็นคนไทยนี่แหละเนาะ เพิ่นเป็นกุ๊กเป็นเชฟ เพิ่นเอายาอันคลายเส้นมาให้ เพิ่นว่า มันเป็นแบบมัน แบบเฮาเฮ็ดเวียกหนักแล้วมันเป็นก้อน แล้วมันอันปวด ปวดบนสันหลังนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่า มัน จักเพิ่นเว้าอาการใดดอกก็บ่ค่อยจื่อ แล้วเพิ่นเอายามาให้เนาะพี่น้อง เพิ่นเอายามาให้สองแผง แต่ยังบ่ทันได้กิน เพิ่นว่ากินแล้วมันสิอยากนอน นั่นก็สิกินข้าวแล้วก็กินยาแก้ปวดตัวเพิ่นเอาให้ก่อนเนาะ ก็อยู่นี่ก็มีอันคนลาวคนไทยเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกนำกันก็ พี่เพิ่นก็ใจดีเนาะ นี่แหละ คนใจดีทั้งนั้น มีหยังเพิ่นก็ช่วยเหลือเนาะ สงสัยสุขภาพของบาวเบต้าบ่ให้ บ่เหมาะสมเงินเมืองไทยเนาะพี่น้อง โอ้ย มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน กินข้าวแล้วก็สิได้กินยาเนาะ พี่คนไทยเอายาให้ ตัวนี้เป็นยาระคายเส้นเนาะ ยาระคายเส้น อันนี้เป็นยาแก้ปวดเพิ่นให้ กินข้าวแล้วก็สิได้กินยา
เก่าที่ไหนไป
มาแม่กินข้าวนำเดียวนี่
เอาเลยจ้า
ພີ່ນ້ອງເນາະ เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกกัน เพิ่นก็เฮาก็ตื่นเนาะพี่น้อง เพิ่นนั่งอยู่ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน แซ่บๆ ข้าวมันไก่ พี่หมวยสั่งมาให้ มาอยู่นี่มาสอพี่หมวยเนาะ เป็นภาระให้พี่หมวยพี่น้อง พี่หมวยเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ก็แต่โดนแล้ว เพิ่นมาอยู่กับครอบครัวเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นอัน คันสิเว้าก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยหัวหน้าได้เนาะพี่น้อง ทุกเวียกงานเนาะ พี่หมวยก็ให้เพิ่นหางานให้ก็แม่นเพิ่นเนาะ มานี่ก็ยังมาเป็นภาระเพิ่นอีก เพิ่นได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เนาะพี่น้อง ก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆ เนาะ ถ้าอาการบ่ดีก็สิได้เดินทางกลับประเทศเนาะพี่น้อง กลับลาวคือเก่า ตามบาวเบต้าคิดนี่ ย่านมันเป็นแบบมันไขหลังนะ ย่านไขหลังอักเสบ บ่คือว่าเป็นอันเรื่องของระบบของไขหลังนะ เจ็บแฮงนี่เนาะ ปวดจนบ่ได้นอนคืนนี้ แบบเวลาที่อยู่บ้านกับบาวเบต้าก็เป็นคือกันเนาะ แต่ก็พอรู้สึกได้ ก็บ่แฮงเนาะ พอเคืองๆ หน่อยหนึ่ง เวลาที่บาวเบต้านอนเดิกแน่นะ นอนเดิกแน่ แล้วก็รู้สึกสิเจ็บเวลาเฮาลุกมา ผู้ใดเคยเป็น ถ้าว่าได้เบิ่งคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกบาวเบต้าแหน่เด้อว่าอาการนี้มันเป็นอาการแบบใดเนาะ บาวเบต้านอนเดิกแล้วมันเจ็บพี่น้อง มันปวดเคืองเลย ลุกมาหายใจก็รู้สึกว่าป๊าบป๊าบป๊าบโลดเนาะ มื้อเช้าเนาะ ก็เลยจนได้ลุกนั่ง คันว่าเฮามานั่งอยู่นี่ก็ถือว่าก็เคืองๆ อยู่ก็บ่เจ็บ ถ้าเฮานอนลงนี่จะเจ็บแฮงเนาะพี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดเคยเป็นอาการแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกบาวเบต้าเด้อ ถ้าเห็นคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกัน แล้วจึงกินยา โอ้ น้ำซุปมันก็นัวครับ บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด มากินข้าวครับ
ໂອ້ຍ ຍ່າງກາຍ ກຳລັງໄລຟ໌ສົດຢູ່.
ມາແດ່ແມ່ กินข้าวนี่ กินข้าวแล้วกินยานี่ เจ็บหลัง <laughs> พี่ฤทธิ์เนาะ เพิ่นก็คนอันบ้านน้ำบ่อพี่น้อง เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกกับอันภรรยาเพิ่น ปาลูกน้อย ปาลูกน้อยไว้อยู่เฮือนก็มาหาเงินเนาะพี่น้อง ตอนนี้ซุเพิ่นก็กำลังมาแต่ซื้อกับข้าวนะ ก็ถือว่าใกล้สิตื่นเบิดแล้ว ไผก็ได้ ลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าก็ 4 โมงก็เริ่มเวียกเนาะพี่น้อง แล้วเนาะพี่น้อง กินยาก่อน กินยาแก้ปวดก่อน บรรเทาอาการ ตอนแลงเลิกงานจั่งสิกินอันยาระคายเส้นเนาะ แล้วสิพาทุกคนไปเบิ่งอันชีวิตการเป็นอยู่ของอันคนที่มาทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง อยู่ทางร้านอาหาร ตอนนี้ก็ซุเพิ่นตื่นแล้ว กำลังหาซื้อกับข้าวมากินเนาะ ตอนนี้เพิ่นนั่งถ่า สิพาไปเลาะถ่ายคลิปวิดีโอซุเพิ่นเนาะ <coughs> ไว้ให้ลูกเพิ่นเบิ่ง ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่ฮຽບຮ້ອຍแล้วพี่น้อง สิเก็บม้ຽນจานก่อน แล้วสิไปถ่ายคลิปอันซุเมื่อยเพิ่นกินข้าวเนาะ ว่าได้หยังแหน่กิน ฮะ
อันเด้ มาถ่ายเด้อ ถ่ายหัวนี่
ตอนนี้จะเบิ่งกำลังสิกินข้าวเนาะเพิ่น เมนูจะเบิ่นขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับปิ้งชิ้นหลอด
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ไม่ถูก
เจ๊กล้วย เจ๊กล้วยเขาก็ตื่นนอน โอ้ เพิ่นได้ติปหลายแล้วคืนนี้เนาะได้ติปหลายแล้ว เพิ่น ได้700พู้ มึงเนี่ยพี่น้องคืนละ700-800โอ้ใจสะออน กินข้าวแล้ว
เอาซิม เอาอยู่บ่
ยังไม่แหละอยู่กับจิ เท่าใด
ว้าได้ บ่ได้เด้อ
เออ
ต้องได้นั่นเด้อ
พี่ดิดกับ พี่ดิดกับเมียเพิ่นมา
วันนี้ก็
หาเงินเนาะพี่น้อง หนีจากครอบจากครัวมานี่ <laughs> ได้ลูกน้อยเพิ่นหอบเลย
กล้วยได้
อิ้ว
มาแม่อยู่สูงๆไว้อายบอกว่าถ่ายคลิป
นี่
สูงงาม นี่โห ไปเลย หลุด
เพิ่นซื้อรถใหม่แล้วสตาร์ทบ่ได้ ได้ยันเอา
เนี่ย
เออเพิ่นซื้อวานนี่ดิ
มาแล้ว
เพราะว่าซื้อแล้วกลางคืนเนาะ
มันก็ทำสมราคาเลย ซื้ออยู่ในปีหมู ไปไหม
กินเลยแหละกินเลยดิ
ใส่เพื่อมากิน
มีหมวยซื้อ อันไอ้สัง ข้าวมันไก่มาให้
จ้ะ
แต่ว่าเจ็บหลังไงวะไม่ได้นอน ลุกมานั่งอยู่
ยังบ่ลืม
บ่มันเจ็บอันนั้นบ่แม่นว่าเจ็บอันนั้นแบบคือเฮาเคยเป็นพยาธิทุกคนนะ แบบเฮามานอนกลางแบบเฮาบ่ได้เฮานอนดึกหั้นนะ เฮานอนดึกเลย มันขึ้นนะ
ชื่อแฟน
แบบทุกอย่าง20
เท่าไดฮะ
ช่วยว่าแซ่บ
10 บาท
ไม่10 บาท ก็พอกินเนาะ
ใหญ่กว่าอยู่อันที่รถแบบ
ตำหุ่งได้ซะ
ใหญ่กว่าเขาสอย
นะ
40 บาท
ตำหุ่ง40
เอาเบอร์เก่านี่ไปใส่ ในหันเอาตัวนั้นใส่นี่เด้อไปเอาของเรา
บอกเนี่ยแฟนต่อยมา
นี่
พี่เป้ <laughs> พี่เป้นอนอยู่ห้องของน้ำเพิ่นเนาะ
สิไปต่อแล้วป่ะฮะ
เพิ่นนอนในนี่บ่คืนนี่เพิ่นออกมานอนนี่บ่คือไป อ๋อ
นอนอยู่แล้ว
น้ำครับ
อันนั้นก็จะเป็นห้านอาหารเพิ่นเนาะพี่เนาะ
ใช่ห้องน้ำ
แล้วก็เป็นโซนห้านอาหารเพิ่นเนาะเฮาก็ มานั่งกินข้าวนี่แต่ละมื้อจะบ่ตื่นมาแล้วก็มานั่งกินอยู่นี่แหละ มันอยู่เย็นดีอยู่นี่ลมวอยๆ
ห้องก็เย็น
อ่ะ
แต่แล้วเมื่อเห็น
อืม
บานเนาะ ตอนนี้แล้วก็ เห็นไปด้วยเขา
<laughs> มาพี้ก็กินตำบักหุ่งใส่ปลาแดกคือกัน <laughs> ท้อแต่ว่าอยากแพงหน่อยนึงเนาะ <laughs> เมื่อกี้นี่ข้าวมันไก่มัน 157 บาท บ่เขียนในถุงฮะ
ไม่ฮอด
ฮะ
ข้าวมันไก่ไม่ฮอดเลย มีหยังแน่
เอา มีแต่ขาไก่เท่านั้นแล้ว คือเขียนไว้หา 157 ซะดอก คือว่าบอกเลขบ่ <laughs> เห็นเพียงกาแฟใส่เลข
มาเลยไหมครับพี่
ให้สิไปกินข้าวเนาะพี่น้อง เลยพาทุกคนนั่นย่างเบิ่งอันฮ้านอาหารของหัวหน้าเพิ่นเนาะ ใหญ่โตโอฬารอลังการ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นโซนฮ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นก็จัดงามแฮง กลางคืนมีไฟแสงสี งามๆ พี่น้อง ถือว่าฮ้านใหญ่สมควรเนาะ ของฮ้านหัวหน้าเพิ่นอยู่ขอนแก่น 76 เซ็นทรัลเนาะพี่น้อง ติดถนน ทางนั้นก็จะเป็นมหาลัยขอนแก่น แม่นบ่กล้วย มหาลัย โอ้ เห็นแต่หลังคาสีเขียวเทิมอยู่ มข. ขอนแก่น อันนี้ก็จะเป็นบริเวณอ้อมแอ้ม อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเนาะพี่น้อง กลางคืนมาก็แขกเข้ามา โอ้ย เต็ม กลางคืนนี่คัก โดยเฉพาะเลยบ่มีฮอดรถจักรพี่น้อง มีแต่รถใหญ่ทั้งนั้นเลยมาจอดเลียนซ้ายผู้ ภาคทางเบื้องนั้นก็เต็มเนาะ สถานที่จอดรถนั่นกลางคืนนี่มาหลายเนาะ แขกเพิ่นก็มาหลิ้นมาเที่ยวหลายเนาะ ช่วงนี้ อันนี้ก็บรรยากาศภายในฮ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้หนทางใหญ่พุ้น หนทางนี่ นี่ ถ้าแม่นกลางคืนก็จะงามเนาะ มีโอกาสแล้วก็สิได้ถ่ายกลางคืนให้เนาะพี่น้อง ให้เบิ่งเนาะ อันนั้นจะเป็นทางเข้า ทางนั้นก็ติดถนนใหญ่ ทางนั้นก็จะเป็น มข. ขอนแก่นเนาะพี่น้อง ถ้าว่ามาเส้นทางนี้ก็สิมีป้ายบอกเนาะ ก็ขี่เข้ามาเลย ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้ว จักหน่อย 4 โมงคนก็จะเริ่มงาน จัดโตจัดตั้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฮ้านอาหาร <coughs> อันนี้ก็จะเป็นอันนี่ต้นจำปาเพิ่นก็เอย่อง ดอกไผ่เนาะ อันนี้ก็จะให้ทุกคนเบิ่งคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าติดตามตอนต่อไปว่าบาวเบต้าสิอยู่ได้จักมื้อเนาะ <laughs> ถ้าบ่เซาก็ถือว่าย่านฮอด สปป.ลาวแท้ <laughs> คันเซาก็อยู่ต่อเนาะพี่น้อง